อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตสต็อกรถเก๋งนะครับของสมโภชคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุดรสาขานาดีนะครับ มาชมกันเลยคันแรกแอคคอร์ดผ่อนหกพัน บาทซูซูกิเซียสปี สองพันสิบแปดผ่อนห้าพัน โอ้ยบาทไปเลยนิสสันอัลเมร่าปี สองพันสิบแปดผ่อนห้าพัน บาท โอ้ยสุดยอดไปเลยแอคคาร์ดปี สองพันสิบเจ็ดผ่อนสี่พัน บาทเท่านั้นเองโตโยต้าอัลติสปี สองพันสิบแปดผ่อนเจ็ดพัน บาท ตามมาติดๆกับ วีออส สองพันสิบเก้าผ่อนเจ็ดพัน บาท รถเก๋งห้าประตูมิตซูบิราปี สองพันสิบแปดผ่อนสี่พัน บาทซันมาร์ทปี สองพันสิบแปดผ่อนสามพัน บาทซูซูกิสวิฟปี สองพันสิบเจ็ดผ่อนห้าพัน บาทนิสสันโนตปี สองพันยี่สิบผ่อนหกพัน บาทซูซูกิเซเรโอปี สองพันยี่สิบผ่อนหกพัน บาทเหมือนกันวีโก้สมาร์ทแคปปี สองพันสิบสามผ่อนห้าพัน บาทดีแม็กบูพาวเวอร์ปี สองพันสิบแปดผ่อนเจ็ดพัน บาทรีโวปี สองพันสิบเจ็ดผ่อนเจ็ดพัน บาทโอ้ นาวาร่าปี สองพันสิบเก้าผ่อนหกพัน บาทโอ้
อ้าวฮานี่
ไททันแคปปี สองพันสิบหกผ่อนห้าพัน บาท
ฮานี่ฟังเสียงยาวยาว
ตอนเดียวมีสองคันมาเรียกกันได้เลย
ยาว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 นั่งไหลหลังลงคอ
ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองรถปี สองพันสิบแปด Ford Ranger สี่ประตูผ่อนเก้าพัน บาทมาสด้าสี่ประตูผ่อนแปดพัน บาทท่านสี่ประตูผ่อนเก้าพัน บาทโอ้สี่ประตูผ่อนเก้าพัน บาทแม็กสี่ประตูผ่อนเก้าพัน บาทไททันหน้ารอผ่อนแปดพัน บาท โก้แชมป์กระบะยอดนิยมผ่อนเจ็ดพัน บาทฟอร์จูเนอร์ผ่อนเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง Honda เอช อาร์ วี ผ่อนหมื่นเดียว สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ อาณาจักรรถยนต์มือสองออกรถได้ทุกอาชีพออกรถกับเรา อนุมัติง่ายพร้อมจบทุกเงื่อนไข สนใจรถยนต์มือสองติดต่อที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลย